สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นไทยบ่ายนะครับ ของวันที่ 14 เดือนมิถุนายนนะครับ เดือน 6 นะครับ 2564 นะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลย แล้วก็กดถูกใจตลอดมามากมายเลยนะครับ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงด้วยนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่ที่แวะเข้ามาก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้เลยนะครับ เพราะว่าจะได้รับหุ้นไทยวันละ4คลิปนะครับ4คลิปนะครับ หุ้นไทยเช้าหุ้นไทยเที่ยงหุ้นไทยบ่ายหุ้นไทยเย็นนะครับ ทุกๆคลิปแม่นๆดังนั้นเลยนะครับ แต่จับให้ถูกนะครับ <laughs> รอบเที่ยงผ่านไปแล้วนะรอบเที่ยง ผ่านไปแล้วครับ ผลออก57620ให้567นะครับ มาหมดเลยทั้ง3ตัวเลย3ตัวแตกเลย แต่คงไม่ได้เงินหรอกเพราะว่ามันไม่ได้เคยซื้อ3ตัวแบบนี้สักทีเลย นานๆออกทีหนึ่งอะไรเงี้ยก็ สำหรับราชาวิ่งลูดก็ได้รับสบายๆไปเลยนะครับลูดวิ่งนะ ลูดตัวไหนก็ได้หมดเลยวันนี้เที่ยงนี้ สำหรับรอบบ่ายเราก็มาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ รอบบ่ายนะ รอบบ่ายมีอะไรบ้าง เดี๋ยวครู่นะครับ รอบบ่ายหุ้นไทยบ่ายนะครับหุ้นไทยบ่าย วันที่14เดือน6เด่นบนล่างนะครับ เด่นบนล่างแต่เน้นบนนะครับ890นะเน้นที่9กับ0นะครับเน้นที่9กับ0นะ 8คือตัวกันนะครับ9กับ0คือตัวเน้นนะครับ8ตัวกันก็83 38 84 48 85 58 86 68 87 78สำหรับเด่นเน้นก็93 39 94 49 95 59 96 69 97 79 03 30 04 40 05 50 06 60ตัวกันก็คือ8ตามธรรมเนียมนะครับ เราก็มาเน้นกันนะครับคราวนี้ มันจะอะไรจะมา เน้นๆนะครับ9กับ0เด่นสุดนะ9กับ0เด่นสุด8คือตัวกันนะครับ8คือตัวกัน สำหรับ9กับ0เด่นนะคราวนี้อะไรจะมาคราวนี้965 96นะครับ เด่นนะ ถ้าตัวกัน8มาก็85 86นะครับ84 94นะครับ94 04นะครับ ถ้า8มาก็84เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้84 2 9รองลงมาก็คือ7นะครับ97นะ97คือตัวรองนะครับ ส่วน83 93 03มองดูกันแล้วกันนะครับชอบก็จัดไปนะ แต่ถ้าเด่นที่สุดก็คือ94 95 96นะครับ04 05 06นะ รองก็97 07นะครับประมาณนี้8ตัวกันนะครับ8ตัวกัน ถ้าให้เลือกเหรอ ขอเลือกที่0นะ ขอเลือกที่0นะครับ ขอเลือกที่0แล้วกัน จัดไปนะครับใครชอบตัวไหนก็จัดไปนะครับไปนะครับประมาณนี้ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับพบกันใหม่ หุ้นไทยปิดเย็นนะถ่ายทอดสดนะครับบ่าย 2:30 นเหมือนเดิมนะครับบ่าย 2:30 นเหมือนเดิมนะ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีอีกครั้งนะครับรอบบ่ายนะเฮงๆเด้ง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 นะครับสำหรับบ่ายนี้ก็ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับสวัสดีครับโชคดีโชคดีครับเฮงเฮงเฮงสาธุสาธุสาธุ